Hello Aloha ครับทุกคน วันนี้คุณก็ยังมาอยู่กับผม IJU Undead เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ ตลาดสายใต้ใหม่นะครับ หรือสายใต้เซ็นเตอร์ใกล้ๆกับ SC Plaza นะครับ เรามาพูดถึงกับร้านร้านหนึ่งกันดีกว่า ร้านร้านนี้ เป็นร้านของลูกทีมของทีมเชฟอาร์ต ซึ่งเราได้ข่าวมาว่าเขาเชี่ยวชาญเรื่อง ซี่โครงบาร์บีคิว พูดถึงซี่โครงบาร์บีคิว ผมเชื่อว่าทุกท่านเคยกินแน่นอนอะอย่างน้อยหนึ่งครั้งอะ หลายๆท่านที่อยู่คลิปเนี้ย ผมเชื่อว่าทุกท่านได้เคยกินกันแล้ว แต่ร้านเนี้ย ผมบอกเลยครับว่า ใครแวะมา ย่าน SC Plaza มาตรงนี้เลยฮะ กับร้าน Giant Grill ของพ่อค้าอ๊อฟทีมเชฟอาร์ตจาก The Restaurant War 2 นะครับ วันนี้ฮะเราก็สั่งเป็นเซต299 ฮะ นี่ เซต299 เซตนี้ฮะ มันก็จะประกอบไปด้วย สลัดฮะ ขนมปังปิ้ง เฟรนช์ฟรายไส้กรอก มันบด แล้วก็ ซี่โครงหมูสุดแสนอร่อย นี่คือเมนูสำหรับคนคนเดียวฮะ แต่ถ้าเป็นเซตของในราคาที่สูงๆขึ้นไปอีกเนี่ย อาหารก็จะเยอะขึ้นแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ มาเรามาเริ่ม พูดถึงอาหาร กันดีกว่าเนาะ ก็จะขออนุญาตแผ่นกล้องก่อน นี่นะฮะจะเห็นได้ครับว่าอาหารก็จะมีตามนี้ มีจานแปลงเสร็จสรรพ บอกเลยฮะว่า อร่อยแน่ เรามาพูดถึงเรื่องของเชฟอาร์ตกันดีกว่า ใครที่ดู The Restaurant War 2 เนี่ย จะเห็นว่าเชฟอาร์ตของเราก็หัวร้อนพอสมควรฮะ ขนมปัง ปิ้งกำลังดีเลย ก็จะมีหลายๆประเด็นเข้ามา โดยเฉพาะเรื่องของ การทำงานช้าของลูกทีม แล้วก็ตำนานของพ่อค้าอ๊อฟถ้าใครติดตามดูในตอนล่าสุดอย่างตอนที่2เนี่ย episode 2เนี่ย จะมีตำนานหนึ่งแต่ตำนานอะไรอ่ะ ผมแนะนำว่าคุณไปดูในไฮไลท์ใน ช่องของ Heliconia Channel นะครับ แต่ผมไม่พูดดีกว่า มันจะเป็นการ spoil <laughs> อร่อยอร่อยมากคุณผู้ชม จะบอกว่า Giant Grill เนี่ยมีอยู่2สาขาครับ สาขาแรกคือที่นี่ฮะ ใกล้ๆกับ SC Plaza สายใต้ใหม่ของเรานี่แหละ ใครมา ลองแวะได้ กับอีกที่หนึ่งคือซอยสแกงาม 24 ถนนพระตรงพระราม 2อ่ะ ผมพระราม 2เนี่ยมันจะเยอะกว่า ก็ ใครสะดวกเส้นไหนก็ไปเส้นนั้นนะฮะ ตามกำลังศรัทธาของทุกท่านเลย แต่จะว่าไปเนี่ยว่า ถ้าเป็นตรงนี้ผมว่าเดินทางง่ายกว่าอันนี้ในความคิดผมนะ อร่อยมากคุณผู้ชม ใครที่ดู และถ้าใครเคยดู The Restaurant War ตั้งแต่ซีซั่นแรกเนี่ยยันซีซั่นล่าสุด เราจะเห็นว่า เชฟ หัวหน้าเชฟผู้ฝึกสอนเนี่ย ก็จะมีสไตล์การสอนที่ไม่เหมือนกัน แต่ก็จุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือ ให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมีความรู้ในการพัฒนาในสายอาชีพของเขา แต่ก่อนนี้กรอบ ชอบ ซึ่งในซีซั่นล่าสุดเนี่ย มีพ่อค้าแม่ค้าหลายสายมาก ทั้งส้มตำบาร์บีคิว อาหารปักใต้ โรตี ขาหมู และก็อะไรที่ผมจะไม่กล่าว ก็จะบอกว่า ร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าแต่ละคนในซีซั่นนี้ แต่ละคนคืออร่อยไม่แพ้กับซีซั่นแรกเลย ใครที่ตามซีซั่นแรกผมก็จะบอกว่า อร่อยทุกคน ผมก็เคยกินหลายคนเหมือนกันนะ อย่างเช่น พ่อค้าปูใช่พ่อค้าปูผมกินบ่อย บะหมี่เนื้อทอง บะหมี่เนื้อทองอร่อย ที่เหนือ อีกตรงนึงก็พ่อค้าฟูฟูอันนี้ผมจำได้ เมนูน่าจะเป็น ปลาทูทอดน้ำปลากับ ซอสตะกับน้ำยำตะลิงปิง อร่อยนะแต่น้ำยำเปรี้ยวมาก แล้วก็เดินทางยากด้วยอันนี้แต่ก็อุตส่าห์เดินทางมาโอ้สุดยอดเลยข้าพเจ้า นอกจาก พ่อค้าฟูฟูกับพ่อค้าปูแล้ว ก็มี อยู่ช่วงหนึ่งที่ The Restaurant War มาออกบูธ ก็เจอกับแม่วีซ่าจากทีมเชฟอาร์ตใช่ รู้สึกขายพวกเบคอน แล้วก็พ่อค้านัททีมเชฟต้นเชฟแพม ต้องบอกอย่างนี้ คือจะบอกว่า The Restaurant War เนี่ยจุดเด่นรายการนี้ก็คือ การเอา พ่อค้าแม่ค้าที่เกือบจะที่ใกล้จะขึ้นเขียงลาประหารแล้วอะ ถ้าพูดในภาษา ผมก็คือ ขโมยเลยอะขโมยลูกทีมของอีกทีมหนึ่งไปอยู่ทีมหนึ่ง แต่ว่าสิทธิ์นี้ใช้ได้ครั้งเดียวใน แต่ละซีซั่น ซึ่งซีซั่นแรกเนี่ยเชฟอาร์ตไม่ได้ใช้ อันนี้คือวิธีการจับมีดที่ไม่ถูกต้องฮะจับแบบ คมๆมันนะอย่าไปจับนะฮะอย่าไปทำ ฮะอย่าหาทำ ตัวอย่างที่ไม่ดีฮะ เขาไม่ต้องเรียกดี ซึ่งซีซั่นแรกเนี่ยก็จะ มีการแบบ โชว์สินค้าที่ตัวเองขายในร้านค้าก็พูด นั่นนี่ ว่าจุดเด่นของร้านตัวเองคืออะไร แล้วก็กลับอีกแต่ว่า ก็เลยมีโอกาสที่สองก็คือจะให้เชฟเนี่ยกดปุ่ม ไฟ ถ้าไฟเป็นสีเดียวก็คือก็ได้ไปอยู่ทีมนั้นเลย แต่ถ้าเกิดว่า 2-3 สีเนี่ยก็ ลาปากมาแล้วเราก็เลือกได้ว่าเราจะอยู่ทีมไหน แต่พอมา The Restaurant War 2 เนี่ย โอ้โห รู้ไหมครับคืออะไร คุณเคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมครับนั่นแหละครับหมวกคัดสรร ธีมนั้นเลย ประมาณว่าใครทำบุญกับเชฟท่านไหนมา นั่นแหละ นอกจากนี้ฮะ อีกความสนุกหนึ่งของ The Restaurant War ก็คือหัวหน้าเชฟผู้ฝึกสอนเชฟต้นเชฟแฮมเชฟอาร์ตเนี่ย ขิงใส่กันโอ้โห ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมใครเลยทีเดียวเชียว ผมชอบ ใครชอบดูแลแบบเบาเบาสมอง สนุกนะสนุกสนุก อ๋อแล้วก็มาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่ง ใครที่ติดตาม พี่หนุ่มกิติกรฮะเจ้าของบริษัท Heliconia เนี่ยเห็นบอกว่า Heliconia Food Fest กำลังจะจัดอีกครั้งแล้ว รู้สึกน่าจะเป็นธีมสวนสนุกนะ สวนสนุก ทีมสวนสนุก บอกเลยว่ามหกรรมละลายซับโอ้โห ซึ่งผมก็หมดไปหลายตังค์เหมือนกันกับงานเนี้ย <laughs> รู้สึกว่าผมก็กินไปหลายคนอยู่ มาจากเชฟวิลแมร์เชฟออฟเชฟบิวเชฟเคอร์เชฟ ใบตอง น่าจะนับได้หลายสิบเชฟคนนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเนี่ย Heliconia Food Fest ปีนี้ วัดดีสวนสนุก คล้ายๆงานวัดมั้งใช่ อร่อยมาก และนี่ก็มันบดฮะมันบด เนื้อสวยอยู่เนื้อสวยอยู่ เห็นไหมฮะคุณผู้ชมฮะ อร่อยมาก มาลองกินได้ฮะ สาขาเอสซีพลาซ่า ว่าแต่สาขานี้เปิดกี่โมงครับ4 โมงเย็นเนาะถึงเที่ยงคืน และอีกสาขาหนึ่งครับ
4 โมงเหมือนกันค่ะ
4 โมงถึง
เที่ยงคืนเหมือนกันค่ะ
อ้าว และถ้าใครจะมาครับผมแนะนำนะครับ สาขาทั้งสองสาขาเนี่ยคือ เปิดตั้งแต่4 โมงเย็นยันเที่ยงคืน มาได้ครับมาได้ แล้วคุณไม่ผิดหวังแน่นอน ทีนี้มาถึงพระเอกของจานละ นี่ซี่โครงหมูครับคุณผู้ชม ใครบอกไม่อร่อยผมไม่รู้แต่ผมบอกว่า รสชาติดีมาก ผมเคยกินแล้วครั้งรอบหนึ่งแต่นี่คือ ต้องมากินอร่อยจนต้องมากินซ้ำบอกเลยคุณผู้ชม ก่อนกินฮะเราต้องใส่ถุงมือ ก่อน ไม่งั้นมันจะเปื้อนนะครับคุณผู้ชม มันจะเปื้อน คำว่าอร่อยดูดนิ้วมีจริงฮะคุณผู้ชม โอ้โห ขาด ในฉับเดียวเนี่ย แต่ว่ามันต้องได้ที่มากๆนี่ ซอสแน่นมากคุณผู้ชม อร่อย <coughs> Hot and spicy มากคุณผู้ชม เนื้อแน่น นี่ <laughs> อร่อยมากๆเนื้อก็แน่น ใครบอกเนื้อไม่แน่น ไม่ใช่ร้านนี้ฮะ ที่นี่เนื้อแน่นชุ่มฉ่ำ เข้มข้น มาได้ฮะ เนื้อแน่นชุ่มฉ่ำเข้มข้นนี่แหละครับนิยามของ Giant grill ของพ่อค้าอ๊อฟ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานมีญาติบอกญาติมีแฟนบอกแฟนมีเพื่อนบอกเพื่อนนะครับ Giant grill ไม่แซ่บจริงไม่กล้าการันตี บอกเลยคุณผู้ชม ไม่แซ่บจริงไม่กล้าการันตี แต่สำหรับบางท่านที่ใครจะถามว่า The Restaurant War เนี่ย เขาวางสคริปต์ไหม ไม่นะครับ ไม่น่า เป็นไปได้ เพราะเขาต้องตัดสินอย่างยุติธรรมไม่มีที่รักมักที่ชัง ใครจะบอกผมอวยเชิญครับ แต่ผมยืนยันคำเดิม รสชาติที่ดี ต้องแบบนี้ครับ แน่น นุ่ม อร่อย น่าเสียดายที่ว่าตอนที่ผมมาพ่อค้าอ๊อฟเขากลับไปแล้วอ่ะ เขากลับไปที่สาขาพระราม2เฉียดมากคุณผู้ชม เฉียดสุดๆ ซึ่งใครบอกว่า อย่างนั้นอย่างนี้ คนเราผิดพลาดกันได้ครับบอกให้ คนเรามีพลาดมีอะไรเป็นเรื่องธรรมดาฮะ แต่ทั้งหมดทั้งนี้มันคือดุลพินิจของคณะกรรมการ เราก้าวก่ายอะไรไม่ได้อยู่แล้ว สำคัญที่สุดคือ เราต้องสนุกกับรายการฮะ แต่เราอย่าไปจริงจังกับรายการมากจนเกินไป เพราะว่า ถ้าเราจริงจังมากไปจนถึงขั้นไปละลานผู้เข้าแข่งขันหรือคณะกรรมการเนี่ย คุณเชื่อไหมครับว่ามันจะมีข้อกฎหมายเข้ามา อย่าไปหาทำนะครับ อย่าไปหาทำนะคะไอ้ประเภทไปละลานคนอื่นเนี่ย เพราะว่า ถ้าเกิดเขาฟ้องขึ้นมาจริงๆไม่คุ้มนะครับ เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา แต่ถ้าเกิด มีปัญหาขึ้นมาจริงๆเราอาจจะมีคดีติดตัวด้วย เพราะฉะนั้น ดูให้สนุกแต่อย่าจริงจังจนถึงขั้นไปละลานคนอื่นนะครับ เพราะ บางทีผู้เข้าแข่งขัน หรือกรรมการ เขาไม่สนุกกับคุณครับ บางที อันนี้ก็น่าจะชิ้นสุดท้ายแล้วล่ะ เพราะอะไร มันหมด <laughs> นอกจากจะอร่อยแล้ว ราคาก็จับต้องได้ พูดถึงสติ๊ก ท่านใดจำพ่อค้าโกอิบอมจาก ภาคแรกได้ไหมครับ ทุกวันนี้พ่อค้าโกอิบอมก็ มีชื่อมีเสียง รถ Volkswagen ก็ได้ขับรอบประเทศอย่างที่เขาตั้งใจไว้ อันนี้ต้องขอบคุณรายการ The Restaurant War ส่วนหนึ่งนะ ส่วนพ่อค้าเอ็มก็ มีลูกค้าเยอะขึ้น หลังจากได้ออกรายการ ก็นับว่าเสริมคุณภาพชีวิตให้พ่อค้าแม่ค้าได้เยอะพอสมควรเลยนะ ก็อยากให้มีต่อไป นั่นหมายความว่าเวลา The Restaurant War เนี่ย เวลาที่ The Restaurant War ฉายเนี่ย หลังจากเขาฉายไปปุ๊บเนี่ย คุณภาพชีวิตพ่อค้าแม่ค้าก็ ดีขึ้น จากที่ บางคนฮะติดชีวิตติดลบก็ได้ติดปีกกับเขาบ้าง บางคนร้านเขาขายดีแล้วก็ขายดียิ่งยิ่งขึ้นไป ใครที่ อยากติดตามนะฮะใน พ่อค้าแม่ค้าใน Restaurant War สามารถติดตามและ ดู location ได้จากเพจ The Restaurant War นะครับ The Restaurant War ซึ่งเพจ The Restaurant War ได้ลง map ไปแล้ว ใครสนใจชอบ พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนหรือ อยากไปกินอาหารแบบไหน ดูตาม location ฮะแล้วไป อร่อยกับมัน เสริมคุณภาพชีวิตให้พ่อค้าแม่ค้าฮะ นี่คือนิยามของ The Restaurant War อร่อยมาก แต่สาขานี้ FC พลาซ่าคุณต้องเอาน้ำเข้ามาเองนะบอกก่อน มันก็ อร่อยมากคุณผู้ชม และถ้าใครอยากติดตาม The Restaurant War 2เนี่ย เหมือนเดิมฮะ วันอาทิตย์ ช่อง 7 HD 6 โมงเย็น และ 4 ทุ่มทางแอปพลิเคชัน Netflix ありがとうございます。